พี่แก้มเดินเซมาเลยอ่ะ ไหวไหมพี่แก้มไหวบ้าง เหนื่อยมากเลยอ่ะเหนื่อยมาก เฮ้ยเอาไปนู่นเหรอ อ้าวพี่นิกตั้มอยู่นี่ ตั้มพี่นิกมา
เออสวัสดีครับ
สลัดจะบูดแล้ว
เหรอมีสลัดเหรอ
ใช่
นี่ไม่กล้ากินข้าวเนี่ยหิวข้าวไม่เลยไม่กล้ากินกูอ้วน ไม่เอาสลัดอย่างเดียวครับ
อย่างอื่นทิ้งนะ
อย่างอื่นคืออะไรอ่ะ ไม่เอา เฮ้ย
ปกติชอบกินอะไรคนไหน
ได้
หรือว่าเป็นสีใส ซีฟู้ดอะไร เดียวออกมา
โอ้
โหอะไรอ่ะ โหเหมือนไม่เชื่อโหนี่อะไร อยากโห
วันที่14
ถามพี่เลยถาม
ได้ครับได้ครับกะเพรา กะเพราจะเป็น ได้ครับ น่าจะไม่ปวดแล้วล่ะ ไม่ปวดเลยพี่ แต่เฮ้ย เออประมาณนั้น
เริ่มแถลงจริงๆกันกี่โมงอ่ะพรุ่งนี้
11 โมง
11ใช่ไหมโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอา
ขอบคุณครับ โอ้อยู่ดึกเลย ขอบคุณครับ
ไม่ดึกเลย
เหมือนกันเลย
พอล่าพอล่าของ
ฉะสี่แสงอะได้หรอ
อะไรนะ ฉากสีแสงได้แต่ผมไม่ได้
ไหวปะ พักผ่อนครับ
เกิดไปแล้วเดี๋ยวว่า
เจอกันวันไหนดีกว่าไม่รู้เหมือนกัน
ก็4โพดำก็ได้
โอเคได้
เดี๋ยวว่าเขาก่อนครับ
บ๊ายบาย
จับมือที
กลับบ้านกันดีๆนะ
โอเค
สาวๆทั้งนั้น
สาวสาว
กลับด้วยกันนั่นแหละ
ไปด้วยไปด้วยดิฝันดีนะ
วังนะ
ไปส่งไหมล่ะไปส่งไหม
นะ
โอ้ตายละ
ไปส่ง
ไม่ส่งอีกแล้ว
มีหน้าตาเป็นอาวุธอยู่ไม่ต้องกลัว
เหนื่อยไหมหนูไม่เป็นไรหน้าตาเป็นอาวุธ
ใช่ได้เลย
ดูหน้าพี่ด้วยไม่ต้องเป็นห่วง